สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มาปิดการขายนะคะ รถ Honda civic ตาโตปี สองพัน ท้ายข้าวโพดนะ วันนี้มาส่ง ก็โอ้ยไกลค่ะปราจีนบุรีเลยค่ะมาเนี่ย นี่ค่ะเพิ่นกำลังงานเช็ค ยังให้กันอยู่ค่ะ นี่เจ้าของไม้ลอยตำรวจเอกค่ะ หนูโมโหซื้อเพิ่นนะ <laughs> นี่ค่ะ ประสิทธิ์เออเพิ่นละซื้อประสิทธิ์นะคะเนาะ นี่ หนูมาสู่ ลูกสาวแหล่มาทีมงานเราจอค่ะมื้อนี้บ่ได้ขายของนะคะเนาะหนูมาส่งรถอยู่ปราจีนบุรีหน้าดีนะคะหนาโรงพยาบาลหน้าดี Honda civic ท้ายข้าวโพดนั่นเถ่าแก่ไงค่ะลอยตำรวจอีก อ่าจ้า นี่ค่ะ ประมาณนี้ เพิ่นกำลังต่ออยู่ต่อเฮ็ดเครื่องเสียง YouTube ให้บ่ เสียน นี่ นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้นะคะนะมาปิดการขาย Honda civic อ่ะลูกสาวแหละสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ค่ะสิเจ้าของบ้านเพิ่น โอ้ยหลุม บากระท่อนค่ะ โอ้ยหุ่นหน่วยมัน นี่ค่ะ ปิดการขายนี่นะคะ Civic ค่ะ เสียง่ายค่ะปราจีนบุรี อืมค่ะ จ้าเอลูกชายแหละ ก็สิประมาณนี้นะคะ ขอขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนโทรมาถามหลายหลายค่ะ หนูบอกแล้วว่า
ขอหน่อย
ไปโอนก้อนกับไอ้คนนั้นแหละค่ะ
แม่ขอให้
อะไรนะลูก
ขอ
กระท้อนมันไม่ได้ก็ประมาณนี้นะคะ มาปิดการขายนะคะ ขอบคุณค่ะ